เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่แหม่มมาบ่อยที่สุด อากาศดี มีที่เที่ยวเยอะ อาหารอร่อย แถมคาเฟ่เพียบ มีร้านใหม่ๆเปิดเยอะมาก อย่างครั้งนี้มาเชียงใหม่ก็ไม่เน้นเที่ยวนะคะ แต่จะเน้นไปที่เรื่องอาหารการกินค่ะ
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปร้านอาหารกับคาเฟ่ในเมืองเชียงใหม่ค่ะ
มาเริ่มที่ร้านแรกกันเลย ชื่อว่าร้าน Sun Rays Cafe ขายอาหารเช้าที่คนตื่นสายก็มากินได้ ร้านอยู่แถววัดพระสิงห์นะคะ เปิดทุกวัน เป็นร้านเล็กๆ ในตึกแถวขนาด1คูหา ตกแต่งสไตล์ homey ดูอบอุ่นค่ะ มีเมนูที่น่าสนใจทำน่ารักแล้วก็น่ากินทั้งนั้นเลย ส่วนเครื่องดื่มก็จะมีพวกชากาแฟแล้วก็สมูทตี้ เมนูที่สั่งมาแล้วค่ะ จานนี้ชื่อว่า My Morning แล้วก็สั่งวาฟเฟิลมาอีกอย่างหนึ่งนะ เลือกเป็นแอปเปิลกับ cinnamon ค่ะ อาหารเสิร์ฟมาแบบจานใหญ่ๆเลย รสชาติอร่อยแถมราคาก็ยังน่ารักอีก มาดูร้านต่อไปค่ะ ชื่อว่า Caramello Cafe เป็นคาเฟ่สุดร่มรื่นใจกลางเมืองเชียงใหม่ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม อยู่ไม่ไกลจากสนามบินเชียงใหม่ เดินทางสะดวก แล้วเขาก็มีที่จอดรถให้ด้วยนะ ที่นั่งของร้านนี้แบ่งเป็น 2 โซนค่ะ ก็คือโซน indoor จะให้บรรยากาศแบบเย็นสบาย มีมุมส่วนตัวพอสมควรเลย มีมุมให้นั่งอ่านหนังสือ นั่งทำงาน หรือจะมานั่งพักผ่อนก็ดีค่ะ และโซน outdoor ด้านนอกนะคะ จะเป็นบรรยากาศนั่งชิลกับธรรมชาติ พร้อมฟังเสียงน้ำตก ห้อมล้อมด้วยต้นไม้ให้ความสดชื่นร่มรื่นสุดๆไปเลย
จะบอกว่า
ที่นี่นะเขามีเมนูให้เลือกเยอะจนเลือกไม่ถูกจริงๆค่ะ อันนู้นก็อยากกิน อันนี้ก็อยากกิน เขามีทั้งอาหารคาว หวาน เบเกอรี่ แล้วก็เครื่องดื่ม แหม่มเลือกสั่งมาประมาณนี้ค่ะ เอาไว้โอกาสหน้าถ้ากลับมาเที่ยวเชียงใหม่อีกค่อยกลับมาชิมอย่างอื่น
อร่อยจริงนะเนี่ย
ตอนนี้โต๊ะตรงน้ำตกว่างนะ แหม่มก็เลยย้ายมานั่งกินเค้กค่ะ บรรยากาศตรงนี้คือแบบชิลเย็นสบาย ห้อมล้อมด้วยธรรมชาติ แล้วก็มีของอร่อยๆ
อร่อยไหม อร่อยมากเหรอ
อร่อยมาก
หวานไหม
ไม่หวานมาก ออกมาจากคาเฟ่แล้วนะคะ คาเฟ่คาราเมโลสำหรับแหม่มก็ชอบนะ ชอบมากแหละ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆ นั่งสบาย มีอาหาร มีเป็นพวกเค้กเครื่องดื่ม มาเที่ยวเชียงใหม่ก็ลองมาดูค่ะ
มากันที่อีกหนึ่งคาเฟ่นะคะ ชื่อร้าน Coffee or Me อยู่ในซอยลึกหน่อยแต่ไปตาม Google Map ก็ไม่หลงค่ะ ร้านกาแฟสำหรับคนรักกาแฟและคนที่อยากได้บรรยากาศชิลๆหลบหลีกความวุ่นวาย มีทั้งโซนห้องแอร์และมุมสวน เหมือนนั่งดื่มกาแฟในสวนหน้าบ้าน แล้วก็มีดนตรีสดบรรเลง ร้านต่อไปแหม่มจะพาไปกินข้าวซอย ข้าวโซอิ ร้านข้าวซอยสุดฮิตในตอนนี้ เห็นคิวยาวๆแต่ก็รอไม่นานค่ะ เป็นร้านอาหารที่อัปเกรดมูลค่าของข้าวซอย ด้วยการตกแต่งร้าน การจัดจานเสิร์ฟ ผสมผสานให้มีกลิ่นอายของญี่ปุ่น เมนูข้าวซอยของที่นี่มี 2 แบบ ก็คือข้าวซอยเส้นสด กับข้าวซอยผัดแห้ง ทำใหม่กันจานต่อจาน แล้วก็เบิร์นเนื้อให้เห็นกันสดๆเลย ครัวของที่นี่ก็จะเป็นครัวเปิดนะคะ อยู่ภายในร้าน นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูทานเล่น ลืมบอกไปค่ะ เมนูข้าวซอยเขาไม่ได้มีแค่เนื้อนะ มีหมู ไก่ แล้วก็ซีฟู้ดด้วย เลือกเอาตามความชอบ ราคาก็จะแตกต่างกันไปค่ะ มากินอาหารเมืองค่ะ ร้านนี้เลย ร้านชื่อร้านฮ้านถึงเจียงใหม่ ชื่อร้านก็บอกแล้วว่าเรามาถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ สั่งอาหารไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสั่งอะไรไปบ้าง เมนูของที่ร้านนะคะ มีให้เลือกเป็นร้อยเมนูแบบจุกๆ วันนี้มากินกับเพื่อนก็เลยสั่งได้หลายอย่าง ร้านนี้เปิดมานานด้วยคอนเซปต์อาหารแบบบ้านๆ พร้อมสโลแกนว่าอาหารพื้นเมืองที่เหมือนกินจากก้นครัว เขาบอกว่าผักของทางร้านส่วนใหญ่เป็นผักที่ปลูกเองจากฟาร์ม รับประกันความสดอร่อย
กินจิ้มกับข้าวเหนียว
นี่เขาเรียกว่าปูอ่อง
ปูอ่อง แล้วก็จริงๆก็คือบางคนเขาก็เอามาใส่
อ๋อเอาน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มถ้าเกิดแบบเราชอบกินแซ่บ
งำ <laughs> แซ่บๆนะคะ
ๆใช่
สำหรับใครที่อยากกินอาหารพื้นเมืองแบบแท้ๆ ก็ลองแวะมาชิมที่ฮ้านถึงเจียงใหม่กันได้ค่ะ มาที่ร้านต่อไปนะคะ The Dukes เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากหาอาหารสไตล์ตะวันตก แล้วก็อาหารเม็กซิกันในเมืองเชียงใหม่ ที่นี่เขามีหลายสาขาค่ะ วันนี้มากินที่สาขาห้างเมย่า เมนูของที่ร้านนี้ก็มีให้เลือกเยอะอีกมากๆเช่นกัน แล้วก็เขาเสิร์ฟมาเนี่ยก็คือตรงปกตรงรูปนะคะ อาหารอร่อยด้วยแนะนำเลยค่ะและร้านสุดท้ายแล้วนะคะ มากินหม่าล่าเชียงใหม่เผ็ดชาถึงใจ ร้านนี้อยู่เส้นถนนคนเดินวันอาทิตย์ค่ะ มีที่นั่งให้เลือกนั่งชิลทั้ง 5 ชั้น เดี๋ยวแหม่มจะพาขึ้นไปดูชั้นบนสุดนะคะ เป็นชั้นดาดฟ้าวิว 360 องศา ตอนยังไม่มืดเห็นภูเขาด้วยนะ มานั่งกินหม่าล่าแล้วก็ชมวิวเมืองเชียงใหม่ไปเพลินๆค่ะ